ขอเจริญพรญาติธรรมพุทธศาสนิกชนสาธุชนทุกท่าน ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม ที่ถึงนี้ พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ได้กำหนดจัดงานทอดกฐินสามัคคี สำหรับการทอดกฐินนั้น หนึ่งปีก็จะมีเพียงแค่ครั้งเดียว กฐินนั้นเป็นบุญใหญ่ แม้แต่ทิพย์จักขุแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าเป็นเลิศที่สุดนั้น ก็ยังมองไม่ออกเลยว่าบุญกฐินนั้นจะไปสิ้นสุดณตรงไหน นับว่าบุญกฐินนั้นเป็นที่สุดแห่งบุญอย่างแท้จริง นะ สำหรับการการทอดกฐินนั้นในหนึ่งปีก็จะมีเพียงแค่ครั้งเดียว แล้วก็ยังเป็น กฐินนั้นยังต้องมีบริวารกฐิน กฐินก็คือผ้าจีวรผืนใดผืนหนึ่ง ท่านพระท่านรับกฐินแล้วท่านก็จะได้อานิสงส์ ของกฐิน และก็ยังมีบริวารกฐิน พวกปัจจัย เพื่อที่จะนำมาบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆของวัด บางทีมันก็เกินกำลังของเรา หากเราทำคนเดียวเกินกำลังก็จะเกิดเครียดขึ้นมาได้ ท่านก็แนะนำว่า ให้หาคนมาสนับสนุนมาช่วย ในการ ร่วมบุญกัน โดยกล่าวถึงอานิสงส์ของการทอดกฐิน เป็นการทำบุญทำทานว่า ถ้าเราทำบุญใหญ่คนเดียว เราก็จะได้อานิสงส์คือโภคสมบัติ เกิดชาติไหนก็รวยเยอะ มีโภคสัมปทา แต่จะขาดบริวาร เศรษฐีบ้านใหญ่ โตมโหฬารแต่หาคนใช้ที่ไว้ใจไม่ได้ หาคนทำงานที่ไว้ใจไม่ได้ เอามาใช้งานก็จะขับมาขโมยของของเขาอีก นี่ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่า เราทำบุญแล้วเราไม่ชักชวน เพราะเราขาดบริวารสมบัติ หรือบริวารสัมปทาแปลว่า ถึงพร้อมด้วยบริวารนั่นเองนะ ดังนั้นทุกท่านสาธุชนทุกท่านที่ได้ยินเสียงนี้แล้วได้เป็นศิษยานุศิษย์เป็น ญาติธรรมของพุทธอุทยานมาฆบูชา ก็ขอเจริญพรนะ วันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ชักชวนเพื่อนๆญาติๆร่วมบุญมาร่วมบุญกฐินกันณพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์ ก็อนุโมทนาสาธุการ ทุกท่าน ที่ได้มาร่วมบุญในครั้งนี้ ขออนุโมทนา